นี่บ้านอยู่แถวนี้กันหมดเลยใช่ไหม ครับ
ไม้แรกย้ำตรงนี้มันร่มมันเย็น
อืม แล้วได้ไปเต้นกับเขาไหมเนี่ย เหรอไม่เหลือ
แต่ไม่มีเรื่อง
ครับ เออ
คนเยอะมากนี่
ครับ
หางหัวอยู่นู่นหางอยู่นู่น
อืม บ้านพี่อยู่แถวนี้ใช่ไหมฮะ
เนี่ยจ้าเนี่ยอยู่ตรงนี้ข้างวัดเลยหน้าวัดเนี่ย
ที่นี่หมู ที่นี่หมู่อะไรตำบลอะไร
หมู่ 3ตำบลพุกลางอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเป็นคนที่นี่ค่ะ
เหรอเป็นคนที่นี่ไหม เหรอ แล้วงานบวชเนี่ย ที่มีการบวชกลางคืนเนี่ยเคยเห็นไหม
ไม่เคยค่ะ
เหรอ รู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ก็ แปลกแปลกแล้วก็สนุก
อื
คือแห่กลางคืนก็คือไม่ร้อนไง
ม อ๋อเหรอ
ไม่ร้อนแล้วเขา ก็ดีอ่ะ
อืม มันเสียงดังอึกกระทึกคึกโครมไหม
ก็ปกตินะ
ปกติใช่ไหม
ปกติดังปกติเหมือนทุกงานนั่นแหละ
ก็ปกติมันไม่ได้มีทุก
เออปกติไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรกันก็เต้นรำกันปกติ
มันไม่ได้มีทุก
เหมือนทุก
อืม
วันไง
งาน
ครับผม
แล้วเขาก็จะประดับไฟสวยมาก
อืม แล้วไปร่วมงานกับเขาไหม
ไปอ่ะ
ไปบวช
ไปบวชอ่ะ
ไปด้วย คุณด้วยเนาะ
ได้บุญด้วยแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยก็อยากไปพอดีเขาเชิญก็เลยไปกัน
ในเรื่องของงานบวชอ่ะเราเป็นคนไร้เนาะ
ครับ
อืม คิดว่าค่าใช้จ่ายในงานเนี่ยแสงเสียง สีเนี่ยในงานเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะ
อันนี้มีแต่คนมาช่วยกันเลยครับ
อืมเช่นอะไรบ้างอ่ะ
เครื่องไฟ
อืม
ที่รู้มาเครื่องไฟแล้วก็แต่อะไรเงี้ย
อืมอืม
มีแต่พี่ๆน้องๆกันเลย
โอ้
เพราะ ไอ้เจ้าของงานนะครับเขาเป็นติดตั้งเวทีครับ
อืม อ
ทั่วไป
ื มอืม
ถ้างานไหนไม่มีตังค์เขาในหมู่บ้านเขาช่วยหมดเลยครับ
อืม
คนในหมู่บ้านนะครับ
อืมก็เรียกว่าเขามีน้ำใจมาช่วย
มีน้ำใจมาช่วยครับ
อืมงานมันก็เลยดูใหญ่
ดูใหญ่ครับ
อืม
ที่เห็นอลังการในงานช่วยงั้นเลยครับ
อืม
ไม่ได้มีตังค์แล้วครับ
แล้วในความรู้สึกของเราคิดว่ามันแปลกแตกต่างไหม
แปลกครับมันแปลกครับ
อืมตั้งแต่โตมาเราเคยเห็นไหม
ไม่เคยครับครั้งแรกครับ
โอ้ครั้งแรกเหมือนกันเราถึงไลฟ์สด
ครับครับ ครับไลฟ์สดครับบอกว่างานบวชมันบวชลูกเพื่อนเลย
นี่ไง อืม เออ
ดีไหมแปลกดีครับ
อืม แปลกดี
มันไม่ร้อนเลยครับมันจบเลยทีเดียวครับ
อืม
ทำงานวันเดียวจบ
อืม
ไม่ต้องมากังวลเช้ามาต้องอย่างทำงาน2
อืม
วันว่ามันก็เปลือง2 วันจริงครับ
อืมอืมแล้วก็คนที่มาร่วมเนี่ยร่วมงานเนี่ยเป็นใคร
พี่น้องในหมู่บ้านกันเลยครับ
อืมพี่น้องในหมู่บ้าน
พี่น้องในหมู่บ้านครับไปหมู่บ้านใหญ่ๆฮะ
อืม
ใหญ่ๆเล็กๆเนี้ย
ส่วนใหญ่ก็
ทั่วไปครับ
สนิทชิดเชื้อก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยนะในงานเนี่ย ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้พวกค่าใช้จ่ายพวกไฟประดับดนตรีอะไรอ่ะเขาก็มาช่วยๆกันทั้งนั้นเลยพี่
อืม
ก็มีให้แต่ค่าน้ำมันกันเพราะบางคนมาไกลจากโคราชอย่างเงี้ย
อืม
ก็ช่วยๆค่าน้ำมันกัน
อืม
ส่วนพวกอาหารที่เป็นบุฟเฟ่ก็คือแม่ครัวแถวบ้านก็ช่วยกันทำ
อืม
ก็ซื้อของซื้ออะไรมาทำกันอย่างนี้
อืม
มันก็ไม่ได้คิดเป็นตัวเงินอะไรเลยตอนนี้เพราะมันไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายหลักๆอะไรบ้างยังไม่ได้คิดอะไรเลย
อืม อืม
แต่ก็ไม่ได้ว่าหมด500,000เป็นล้านอย่างที่คนอื่นเขาคิดเข้าใจกันเลยเพราะทุกอย่างมันคือคนในวงการที่เป็นอาชีพร่วมอาชีพเราอ่ะเขามาช่วย
อืม อืม
ถ้าลำพังให้เราจัดแบบนั้นนะพี่ไม่มีปัญญา
อืม ครับ
จริงๆจะปัญญาที่ไหนจัดเงิน500,000เป็นล้านพี่แค่จะกินก็จะมีเพราะโควิดโดนมา2
อื ม
ปีกว่าไม่เคยได้ออกงานเวทีเลย
อืมอืม
สายอาชีพนี้พี่ก็รู้อยู่มีใครได้ออกหากินกันจริงจังมั่งไม่เราก็ถามพระอุปัชฌาย์นะว่าถ้าเกิดกลางคืนบวชได้ไหมเพราะเราก็
ครับ
ไปทำงานข้างนอกเราก็เคยเห็นเขาบวชกันเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราลดเวลาว่า
อืม
มองว่าเราแห่เรากินเลี้ยงแค่2-3 ชั่วโมงเงี้ย3 ทุ่มเราก็แห่มาที่โบสถ์ใช่ไหมเลิก5 ทุ่ม
อืม
ก็อาจจะมีเลทเกินบ้างเพราะตามเขาเล่นสนุกสนานเนาะ
อืม
มันก็เป็นปกติ
อืม
แต่ก็ไม่ได้เกินเวลาที่เราขอทางของหน่วยงานราชการที่เกินเที่ยงคืนไม่เกินพอปิดก็5
อืม
ทุ่มกว่าๆก็ปิดเสียงก็คือเข้าโบสถ์ปกติก็เงียบแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรครับ
อืม
ก็ปกติเลยแต่มันก็อาจจะถ้าความเหมาะสมก็มองว่าไอ้ตรงอาจจะมีแสงสีอะไรที่มันไปกระทบกับโบสถ์แล้วมันเกิดวิวับแล้ว เวลาที่เขาไปลงโลกโซเชียลกันมันก็อาจจะหลายคอมเมนต์เพราะว่ามัน ก็คนแล้วแต่คนจะคิดนะมันก็เหรียญมันก็มีสองหน้าสองด้านอยู่แล้วพี่ มันจะมีทั้งดีและไม่ดีกินข้าวจานเดียวกันยังบอกรสชาติไม่เหมือนกันเลย เราก็แค่อยากให้เห็นเพื่อนฝูงเขาอยากมาช่วยก็คือให้สีสันสวยงามแล้วก็คิดแค่ประมาณนั้นเราไม่ได้คิดว่ามันจะใหญ่โตอะไรขนาดนี้
เจ้าภาพ ของงานบวชนะครับโยม มาแจ้งอาตมา ว่าขอใช้สถานที่ แต่ก่อนหน้านั้น เจ้าภาพก็ได้ไปนิมนต์อุปัชฌาย์ไว้
ครับ
ท่านอุปัชฌาย์ หรือท่านเจ้าหน้าบนท่านก็ บอกว่า บวชได้ แล้วก็ได้รับสารจากทางผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็อนุมัติ
อืม
ให้แล้วก็มีการขอทำหนังสือขออนุญาตในการบวชกลางคืนได้
อืม
อะไรประมาณนี้อาตมาก็ให้ใช้สถานที่
ครับ
อำนวยความสะดวกตามความเหมาะสมมาโยม
ครับ
ก็ด้วยในยุคสมัยก็ไม่น่าจะมีความผิดอะไรนะโยมนะ แต่บางทีเหมือนว่าแสงสีเสียงหรือว่า
อืม
อันนี้ดนตรีจะถูกมองออกมาว่าเป็นภาพที่ เอกเลิกประมาณนึงครับแต่โดยทั่วไปวัดอื่นก็มีตรงนี้นะครับท่านอุปัชฌาย์ท่านได้บอกกาอาตมาไว้โยม
ตรงนี้ อืม อืมก็
โดยทางวินัยก็ไม่น่าจะผิดอะไรแต่ในมุมมองอาจจะถูกมองแตกต่างไป
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับ
อาตมาก็เห็นตามท่านอุปัชฌาย์
ครับ
แล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ไม่ได้ขัดอะไรต่อเจ้าภาพอำนวยความสะดวกในฐานะที่เป็นเจ้าวาดก็คืออำนวยความสะดวกนะโยมนะ